โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้น้องอนนาหมานจังเลย เอ้ <laughs> น้องอนนาโอ้ได้ตัวใหญ่เออรุ่นนี้ใครอยู่นี่
ของผมกินยัง
อ่าน
นี่ของของผมกินยังอ่ะ
น่านน่านน่าน
อายน้องแล้ว
คนโอ้น้องคือเก่งใช่ป่ะนี่
น้องตัวใหญ่
ปลาอะไรอะครับ
ตัวใหญ่เลยน้องได้ตัวใหญ่เลยเอ้า
ปลาอะไรอะ
หลุดหลุด หลุดพอดี
ของผมกินยังอ่ะ
อ่ะน่ะน่ะเออ
นี่
เออเก่งเก่ง
ดูถ่ายหนูสิ
ของผมเบี่ยง
อาชายหนูหนูเก่งใช่ไหมเออหนูเก่งน่ะ
ของผมตีใหม่ได้ไหมอะ
โอ้ยองศา
หนูได้กี่ตัวแล้วสามตัวแล้วใช่
ผมขอตีใหม่
ได้สามตัวได้ตัวใหญ่เลยบอกแล้วว่าตัวที่สาม
ไหม เออเออเก่งเก่ง
เฮ้ยมันของผมมันกินยังอ่ะ
หนูเก่งจังเลย
ตีใหม่ได้ไหมของผมอ่ะ
เอาทีนี้หนูเอาปลาสวายนะ
ได้จะเอาตัวยักษ์
พี่กบครับผมตีใหม่เลยได้ไหมครับ
เอาตัวยักษ์ๆเลยปลาสวายเด้อ
ไหนดูปัง
ฮะ
อู้มีตัวเดียวที่ตัวใหญ่ของของหนู
หนูเอาตัวใหญ่ๆเลยทีนี้ปลาสวายตัวใหญ่ๆ
อยากอยู่กับย่า
เอาก็ย่าก็อยู่นี่แหละ
อยากอยู่ตรงนี้
นั่นเห็นไหมหนูได้สามตัวพี่องค์ได้หนึ่งตัว
ของผมมันเหยียบหลุดแต่ว่าของผมมันกรอบ
ใช่นี่คือตัวของหนูตัวแดง
หนูเก่งหนูเก่ง เอวแต่อยากมาอยากมาทงหน้า ใครอยู่มื้อนี้ครึมๆแต่ว่าครึมก็ฮ้อนคือเก่ามื้อนี้ อ่า เอา
ย่าผมหาไปฝั่งนู้นได้ไหมย่า
เอาปลาสวายนะครับทีนี้
ย่าหาไปฝั่งนู้นนะ
หนูจะเอาปลาใช่ไหม
หนู ค่ะค่ะค่ะ
ไหนนะ นี่สีเข้มๆเลยอันน้ำเมื่อกี้น้ำได้ปลาอะไรครับ ปลานิลเหมือนเดิม ผมตีตรงนั้น ตีตรงที่มีขนมปัง
แค่นี้ก็นะจ้าสวัสดีจ้า
ตั้งแป๊กนึงเนี่ย